เอาละครับไปไม่เป็นแล้วครับ คอปเตอร์มิซินกระตุ้นครับ
ตักไปละหัวตักไปละ
เอาลงมาทางชันมากครับ โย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  ดูสภาพ สภาพ
โอ้
สภาพ
ตายแล้ว
อ่า สภาพรถครับ ลงมาอย่างพร้อมเพรียวครับโอ้เก่งมากครับคุณยาย ดูสภาพรถสภาพคนครับ อ่ารถไม่ติดนะครับ รถไม่ติดแล้วครับพี่น้องครับ
ตัดเอ้ย
น้ำมันลงครับ สตาร์ทไม่ติดแล้วมั้ง อ่ะไงครับ
เมื่อยเศร้าเศร้า
แม่ แม่แล้วแล้วไปเหยียบนั่นไปเหยียบเออไปนั่นไปเนาะ
ลืมมาหันเหยียบเบรกหลังไหมนี่
เบรกหน้ากายกรรมไปเลยลงมาเลย
อันนี้เคลื่อนจังหน่อยเดี๋ยวไปปรับ ช่วยจะกู ย่อยู่เล่นยังนี่ยู่เล่นยังนี่เศร้า